สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้ะ หลังจากบ่ได้ออกบ้าน เข้าป่าเห็ดมาเป็นอาทิตย์ มื้อนี้ก็เลยออกมาหาย่างเลาะจ้ะ ออกมาเดินเลาะแต่ไม่ได้เข้าป่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวชมพู่บ่กล้าเข้าป่าแล้วช่วงนี้ เพราะว่าสาวชมพู่ก็ย้านเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้เป็นฤดูที่เขาเปิดล่ากวาง สาวชมพู่ก็บ่กล้าเข้าป่าปานใดจ้ะ ตอนนี้ก็เลยมาเดินออกกำลังกายอยู่เลียบทะเลพี่น้อง เป็นเดินออกกำลังกายเลียบทะเลมากับเช่นเดิมจ้ะ มากับพ่อบ้านคือเก่านั่นแหละจ้ะ พี่ขุน พี่ขุน สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ ครับ มันยังพี่น้อง ลมแฮงจักหน่อยจ้ะ ฝนมันตกแหมจ้ะ ช่วงนี้ฝนมันตก อยากเข้าป่าเห็ดก็อยากเข้าพี่น้อง แต่ว่ากับฝนกับลมเนาะ ถ้าเข้าสาวชมพู่ก็บ่กล้าไปเข้าป่าที่ไกลๆ ลึกๆ แล้ว เพราะว่าก็มันเป็นช่วงที่เขาเปิดให้ล่ากวาง สาวชมพู่ก็ย้านจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็ย้าน เพราะว่าเผื่อ จริงๆ เขาก็ให้ยิงกวางเป็นเวลาล่ะจ้ะ แต่ว่าบางเทื่อมันก็สิมีแบบ เขาได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าเหมือนคล้ายๆ ว่าไปยิงกวางเสร็จแล้วกวางมันแบบ มันยังบ่ตายสนิทหรือจั่งใด เขาเจ้าก็ไปยิงซ้ำยามมื้อเว็นหรืออิหยังจั่งซี้นะจ้ะ สาวชมพู่ได้ยินเขาเจ้าเว้าจั่งซี้ สาวชมพู่ก็ย้านบ่กล้าเข้าป่า นี่บรรยากาศพี่น้อง กิจกรรมของคนนอร์เวย์ยามว่างก็คือเขาเจ้าก็สิมาย่างกำลังกายกันเนาะจ้ะ หม่องสาวชมพู่จอดรถ คนก็จอดรถย่างหลายเด้อจ้ะ มาจอดอยู่หลายคันอยู่ มาย่างกับภาวนาให้พ้อเห็ดถั่วนำแหน่ เห็ดถั่วมักขึ้นอยู่นำป่าหญ้าแหมพี่น้อง เขาเจ้าอันทางย่างเขาเจ้าปิดประตูไว้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขาเจ้าปล่อย คล้ายๆว่าตรงบริเวณนี้เขาเจ้าปล่อยแกะปล่อยแพะให้เปิดเข้าแล้วก็ให้ล็อกเขาเจ้าก็บอกว่าให้ล็อกให้นะจ๊ะเนาะ เขาเจ้าย่านแกะย่านแพะออก อุ๊ยอุ๊ยพี่น้องจ๋าสาวชมพู่ย่างเข้ามาสาวชมพู่เห็นเห็ดถั่วจ้ะเห็นบ่พี่น้องขาวๆขาวๆขาวๆจ้ะขาวๆ เห็ดถั่วเห็ดถั่วพี่น้องนี่นี่นี่ ว้าว ครั้งแรกเลยที่สาวชมพู่มาเห็นเห็ดถั่วเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋านี่ คุณจ้ะ บานมันเฒ่าคุณน่ะพี่น้อง ดอกเฒ่า ดอกเฒ่าแล้วแหม่พี่น้องเบิ่ง มันน่ะเฒ่าเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิลองเก็บเบิ่งดูมันได้บ่พี่น้อง เรามาลองเก็บกันเลยพี่น้องว้ายเห็ดถั่ว เสียงลมกะแฮง มาดูกันสิพี่น้อง มาเก็บกันจ้ะมาเก็บกัน นี่ล่ะพี่น้องเห็ดถั่ว นี่ล่ะจ้ะเห็ดถั่วเห็ดถั่วพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะจ้ะเห็ดถั่วเฮา เก็บพี่น้องเก็บเก็บเก็บ ว่าเฮาสิได้จักดอกเฮาเบิ่งกัน เรามาดูกัน สาวชมพู่เห็นเป็นครั้งแรกเลยเด้เนี่ยจ้ะเห็นแต่เขาเจ้าเก็บแต่สาวชมพู่เคยกินอยู่ หมู่มาเก็บแล้วหมู่เฮ็ดให้กินแหมจ้ะ แต่ว่าบ่เคยเห็นเองหัวก็สิเคยเห็นเองพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บหม่องอื่นมาอีกพี่น้อง เอามารวมกันไว้ โอ้ยมันคือเห็ดอันนี้มันคือดึงยากแท้จ้ะมันดึงบ่ขึ้นเนาะ อุ้ยพี่น้องนี่นี่ อันนี้หม่องนี่หม่องจุ่มแรกอยู่จ้ะ จุ่มแรกจุ่มแรกพี่น้องจุ่มแรก นี่คือเก็บจุ่มแรก อันนี้แม่มันได้บ่พี่น้อง ว้ายดอกนี่แหม่ ดอกจังซี่นี่มันเฒ่าแล้วกินบ่ได้แล้วแม่นบ่ มันเฒ่าแล้วบ่เอาดอกแต่ว่า ตรงนี้มันก็ยังกรอบขาวดีเด้ขามันพี่น้อง ดอกนี้น่าจะได้อยู่จ้ะ ดอกนี้น่าจะได้อยู่ นี่ ดอกกำลังสวยๆดอกกำลังสวยๆเลยจ้ะ มาเดินออกกำลังกายมาเก็บเห็ด <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิพาหายางเลาะอีกอยู่เลาะป่าหญ้านี่ละพี่น้อง เอ้ยบางดอกก็เน่าแล้ว บ่รู้ว่านี้สิได้บ่พี่น้อง มันเฒ่าแล้วสาวชมพู่บ่เอาดอกๆนี่จ้ะมันเฒ่าแล้ว โอ้ย เสียดายเนาะ ดอกเฒ่า สาวชมพู่ย่างอยู่เหลียวมาเห็นเป็นขาวๆ สาวชมพู่เลยย่างเข้ามาเบิ่งค่อยเห็นแหมจ้ะ คันบ่ย่างเข้ามาเบิ่งก็บ่เห็นพี่น้อง ไม่รู้ดอกนี้พี่น้องเบิ่ง อุ้ย นี่มันขึ้นน้อยๆ มันเตี้ยๆ อยู่ก็มีพี่น้อง นี่ นี่ ดอกน้อยๆ จังซี่ก็มีอยู่จ้ะ นี่ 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 ดอกน้อยๆ มันจ้ะ มันต้องเอามีดตัดขาบ่นี่พี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆ มัน อันนี้ดอกนี่บ่รู้ว่าสาวชมพู่ว่าสิกินได้บ่ ป้ามันกรอบๆ ขามันกรอบอีหลีพี่น้อง นี่ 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 ขามันยังกรอบเลยพี่น้อง นี่ เห็ดถั่วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเห็ดถั่วตรงนี้มันก็มีพิษเด้พี่น้อง เขาบอกว่ากินเห็ดนี่ห้ามกินพร้อมแอลกอฮอล์ ถ้ากินพร้อมแอลกอฮอล์จะกลายเป็นพิษทันทีจ้ะ สาวชมพู่เก็บมากรองกันไว้จ้ะ นี่เห็นอีกแล้ว นี่พี่น้องจ๋า เห็นอีกแล้วนี่ดอกหนึ่ง นี่มันทันได้โผล่ขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ มันยังอยู่ในกอหญ้าอยู่ เห็นบ่จ้ะ นี่ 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 เป็นดอก ดอก ดอก ว้าว กำลังงามเลยจ้ะนี่ เฮาต้องไปลอกตรงนี้มันออก แล้วก็ลอกขามันออกเนาะจ้ะเนาะ นี่ตรงนี้อีกจ้ะ เดี๋ยวสาวชมพู่ขอถ่ายรูปก่อน อุ้ย โชคดีมากๆ เลยพี่น้อง มาพ้อเห็ดถั่ว บ่เคยพบ บ่เคยพ้อ บ่เคยพบ บ่เคยพ้อ หัวกะสิมาพ้อนำเขาเจ้าจ้ะ เห็นแต่เขาเจ้าไปหาเก็บแน่ เห็ดนี่บ่ได้ไปเก็บในป่าดอกพี่น้อง มันขึ้นอยู่นำป่าหญ้าเนาะจ้ะเนาะ ป่าหญ้าตรงนี้บ่ต้องห่วง บ่มีหมามาย่างจ้ะ ป่าหญ้าตรงนี้ เขาเจ้ากั้นไว้ รับรองไม่มีหมามาเดิน ฮ่านพี่น้อง มีตรงนี้อีกหนุน เห็นขาวพะโวเพเวอยู่ มาเอาตรงนี้อีก อีกสองดอก ดอกกำลังน้อยๆ ไหนล่ะ นี่ โอ้ย สามดอกคุณตัวพี่น้องจ๋า อยู่ตรงนี้สามดอกคุณจ้ะ นี่ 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 โอ้ย เห็นบ่ล่ะ สาวสีชมพูปีนี้คือโชคคือหมานในการเก็บเห็ดแท้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มาหาย่างเล่นก็ยังพ้อเห็ดเสยจ้ะ แล้วเห็ดนี่เป็นเห็ดครั้งแรกที่พ้อนำ สาวชมพู่บ่เคยเก็บ แต่สาวชมพู่คิดว่ามันใช่อยู่ เดี๋ยวสิค่อยสิถามหมู่เนาะจ้ะเนาะ ดีแน่ นี่ในรถมีถุงมือ ก็เลยกลับไปเอาถุงมือมา เก็บเห็ดจ้ะ โอ้ย มันอยู่ใต้ต้นสนดอกนี่ นี่ ตรงนี้ก็ได้อีกสามดอกจ้า เดี๋ยวไปย่างหาอีกดูพี่น้องที่ตรงใดอีก นี่ นี่ สามดอก อยู่ป่าหญ้าพี่น้อง อยู่ป่าหญ้า อุ้ย ลมก็ได้เนาะ นี่เอามารวมกันไว้ เด้พี่น้อง ที่เก็บมาได้ พุ่นสิพาไปเบิ่งพุ่นอีกขาวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกอยู่ทางพุ่นอีกพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งดู เห็นขาวๆไกลๆอยู่ตู้ย พุ่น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  ว้าย มันก็มีดอกน้อยอยู่เด้ นี่พอย่างมาพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ใช่อยู่นะนี่ กำลังขึ้นมา นี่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  อุ้ย แต่ดอกนี้มันเน่า มันเน่า มันนิ่มแล้ว นี่พี่น้อง เฮ้ยยาฮายาฮายา ฮายาฮายาฮายา ฮายา มาทางนี้อีกจ้ะพี่น้องจ้า มาทางนี้อีก เอา เห็ดเผิ้งเบิดกะพามาเก็บเห็ดถั่วเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บเห็ดถั่วกัน มาเก็บเห็ดถั่วกัน เรื่องตรงนี้สาวชมพู่สิได้จักดอก อุ้ย คันบ่เห็นดอกเฒ่ามันขึ้น สาวชมพู่ก็สิบ่รู้ดอกว่ามันขึ้น เหลียวมันเป็นขาวๆ อ้าว คือมาเห็ดถั่วแท้ซั่นดอกจ้ะ ก็เลยย่างเข้ามา พอย่างเข้ามาก็เห็นดอกน้อยมันเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้อง มันขึ้นน้อยๆแน่ๆอยู่จ้ะ นี่ยังมีตรงนี้อีกหนึ่งดอก ตรงนี้อีกหนึ่งดอกจ้า อุ๊ย สองดอกตัวนี้พี่น้อง ดอกน้อยๆ มันก็มีขึ้นอยู่ข้างกันนี่จ้ะ โอ้ย เห็ดอันนี้แม่ต้องเอามีดมาตัดเอาแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ดึงขึ้นยากไหมจ๊ะ นี่พี่น้อง ได้กันอีกแล้ว เอาสาวชมพู่เหยียบดอกเห็ดตินี่พี่น้อง ว้าย สาวชมพู่บ่เห็น สาวชมพู่เหยียบดอกหนึ่งจ้ะนี่ เหลียวบ่เห็นเหยียบมุ่นเอเล่เลยจ้ะ ใส่พ่อบ้านไปเอาถุงอยู่ในรถมาให้จ้ะ นี่เอาใส่ถุงก่อนมานี่จ้ะ เก็บกองไว้หม่องใดบุค่อยกลับไปเอาเฮาบัดนี้จ้ะ นี่ เฮาก็สิไปลอกกัน เดี๋ยวไปเก็บอีกก่อนพี่น้อง สาวชมพู่เห็นอยู่นี่อีก เห็นอยู่นี่อีก ปุ่นเห็นขาวๆ ว่าพี่น้อง นี่ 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 เห็นขาวๆ อยู่นี่จ้ะ นี่ ตรงนี้ได้กี่ดอก ได้สองดอก แต่ว่ามีดอกน้อยขึ้นมานะมือ ตรงนี้ฮะ นี่ เอาใส่ถุงพี่น้อง เอาใส่ถุง เอาใส่ถุงดีนะ มีถุงอยู่ในรถอยู่พี่น้อง นี่ได้อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้มันเฒ่าแล้ว แต่บ่รู้ว่าสิได้บ่จ้ะ ดอกนี้มันแก่ มันได้ไหม ลองเอาไปดูซิพี่น้อง ว้าย มันเฒ่าแล้ว แต่ว่าสาวชมพู่บ่รู้ว่าขามันเนี่ย นี่พี่น้อง ดอกมันเฒ่าแล้ว แต่ว่าขามัน เดี๋ยวลองขามันไป ขามันมีอยู่แม่จ้ะ แต่ขามันเนาะ เดี๋ยวเฮากลับไปเอาหม่องที่เฮาเก็บไว้บางหนึ่งหั้นก่อนพี่น้อง ค่อยย่างหาเบิ่งอีกหน่อยหนึ่ง นี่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  เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง เก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุงจ้า อันนี้บ่เอาดอกนี้บ่เอามันเฒ่า เก็บครั้งแรกบ่รู้ว่าซ้ำใดเฒ่าอ่อนค่อยไปถามหมู่นะจ๊ะเนาะ มีอีกบ่เฮาย่างเบิ่งกันอีกดูพี่น้องมีอีกบ่ สามีหนาวแล้วพุ่น ลมแฮง มาเดินออกกำลังกายริมทะเลก็ได้เห็ดพี่น้องจ๋า กลับไปเอาถุงในรถมาใส่เห็ดนะจ๊ะเนาะ ได้เห็ดเสยพี่น้องได้เห็ดถั่วไปแกงแลงเสยจ้ะ พี่น้องบรรยากาศ ในการมาเดิน โอ้ย คลื่น แดดเพิ่งออกจ้ะตอนนี้ก็บ่ายบ่ายแก่ๆแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ อาวาเข้ากันโนปะปะ
10 over 4.
10 over 4แล้วตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วจ้ะ4 โมง 10 นาทีแล้ว4 โมงเย็นนะจ๊ะ เพิ่งมีแดดเบิดมือนี่แหละจ้ะพี่น้อง วันเสาร์วันอาทิตย์ฝนตกตลอดนี่เพิ่งมีแดดยามค่ำ เบิ่งสาวชมพู่จะกลับกล้องไปเบิ่งบรรยากาศจ้ะ อ้าว เอออ้าวทำไม เดี๋ยวกล้องสาวชมพู่คือบ่กลับหน้าให้จ้ะ โอเคไปแล้ว นี่นะจ๊ะพี่น้อง บรรยากาศร่มเย็นๆหนาวๆในฤดูใบไม้ร่วง มันย่างออกกำลังกายอยู่ริมทะเลนะจ๊ะเนาะ มาเดินออกกำลังกายอยู่ริมทะเลตรงเลยสะพาน สะพานอะไรนะเขาเรียกสะพานแอตแลนติกนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ ถ้าทุกคนเข้าไปดูหนัง James Bond ก็สิเห็นเด้อจ้ะที่กำลังอยู่ในโรงภาพยนตร์ตอนนี้ James Bond ที่เพิ่งออกฉายในโรงภาพยนตร์อัน มาถ่ายทำอยู่ตรงนี้เลยจ้ะตรงสะพานนี่แหละจ้ะสะพานแอตแลนติก อยู่ใกล้ๆบ้านสาวชมพู่นี่แหละจ้ะ ถ้าจำบ่ผิดน่ะจะได้ปีกว่าๆแล้วหรือ2 ปีได้เด้อพี่น้องที่มาถ่ายทำมาจ้ะ ตรงนี้เลย ไปเบิ่งหนัง James Bond เด้อจ้ะแล้วสิ นี่แหละสะพานตรงนี้เลย อยู่แต่ในบ้านมันเมื่อยพี่น้องมัน อยู่ในบ้านเปิดฮีตเตอร์มันบ่ได้อากาศ สดชื่นเนาะพี่น้องก็ต้องออกนอกบ้านมาเอาอากาศแน่จ้ะ จ้ะ ย่างหาดพราน นู่นทะเล อันนี้เดินอยู่เลียบทะเล คนก็มาย่างหลายอยู่จ้ะตรงนี้ คนก็มาเดินเรื่อยๆ เห็ดอันนี้นี่กลิ่นมันคล้ายๆเห็ดฟางเลย สาวชมพู่ได้กลิ่นออกมาจากถุง พอเมียเก็บเสร็จแล้วสามีบอกว่า เห็ดเป็นตาย้านแท้ ว่าซั่น มันกินได้อีหลีติ ว่าซั่น ถามเมีย เมียก็เลยบอกว่า มันกินได้อยู่ แต่ฉันก็บ่เคยเก็บ เดี๋ยวฉันสิเอาไปถามหมู่ก่อนว่ามันแม่นเห็ดถั่วบ่ เพราะฉันก็บ่เคยเก็บจักเทื่อ ซั่นดอก ฉันเคยไปกินนำหมู่ เดี๋ยวสิโพสต์ถามหมู่ก่อนว่ามันกินได้บ่จ้ะ แต่สาวชมพู่มั่นใจว่ามันแม่นอยู่ เพราะสาวชมพู่ก็เห็นเนาะจ้ะ เห็นหมู่ เห็นพวก เห็นคนโพสต์อยู่ในกลุ่มเก็บเห็ดหลายจ้ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะใช่แน่นอน โอ้ ลมพัดสาวชมพู่ย่างแทบสิบ่ได้ย่าง มันลมมันพัดไป ดีนั่นพัดมาทางหลังนะจ๊ะเนาะ นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดไม้ตั้งไม้ไว้ให้นั่งนะจ๊ะเนาะ มานั่งชมวิว มาปิ้งย่าง มาบาร์บีคิวก็ได้พี่น้อง แล้วก็สิเป็นเฮ็ดเหมือนคนย่างให้ย่างออกกำลังกายได้สบายๆนะจ๊ะเนาะ เราก็ได้เดินออกมาแล้วพี่น้อง มาทะลุแล้ว ต้องเปิดประตูเอง เพราะว่าเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงเขาเจ้าสิออก เขาเจ้าเอามาปล่อยธรรมชาติ นี่ย่างมาทะลุถนนจ้ะ จากที่จอดรถ นี่เราก็จะเดินไปที่จอดรถกัน โน่น เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เห็ดอันนี้แถวสนามจอดรถอีกดูพี่น้อง เผื่อมันมีอีก โอ้ ดอกนี้มันเฒ่าแล้ว สาวชมพู่ยังเอามาอยู่เนาะจ้ะเนาะ เอ้ย เก็บใส่ถุงมาปนมา มันเอาอันนี้จ้ะ เก็บใส่ถุงปนมา บางอันเอาแต่ขามันมา พี่น้อง เก็บครั้งแรกเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิถามหมู่อยู่ว่ามันแม่นบ่ แต่เคยกิน รสชาติมันคล้ายๆ เห็ดปวกผสมเห็ดอันเฟียง เห็ดปวก คล้ายๆ เห็ดปวกผสมเห็ดฟางบ้านเราพี่น้องจ๋า บ้านสาวชมพู่เอิ้นเห็ดเฟียงเนาะ จ้ะ ที่ได้มามื้อนี้ ไปย่างได้มาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิลองลอก บ่เคยเฮ็ด แต่สาวชมพู่เคยเบิ่งเขาว่าให้มันต้องลอกมันแหมจ้ะ ต้องลอกพะนะจ้ะ เฮามาลอกกันอยู่ป่าหญ้าข้างบ้านพี่น้อง สาวชมพู่อยากเอาเชื้อมันไว้เผื่อมันสิเกิดขึ้นอีกหั้นแหมจ้ะ เขาลอกกันจั่งใดเนาะบัดนี้พี่น้อง สาวชมพู่เห็นเขาเจ้าอันลอกตรงนี้มันออกจั่งซี้ติจ้ะ แม่นบ่พี่น้อง เขาเจ้าลอกจั่งซี้บ่จ้ะ ขูดออกจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ สาวชมพู่ก็บ่เคย เจ้าขูดออกจั่งซี้แล้ววะพี่น้องจ้ะ ก็เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าขูดลอกออกขาวงาม ขาเราคือเห็ดปวกนี่ล่ะจ้ะ ไป ลอกใดบ่เคยลอก ขูดออกพี่น้อง ขูดออก เป็นหยังคือขูดตรงนี้มันออกก็บ่รู้ สาวชมพู่บ่รู้ เห็นกลุ่มเก็บเห็ด แล้วก็เห็นหมู่ซุมเก็บแนะนำเนาะจ้ะเนาะ มาลอกอยู่ข้างบ้านเผื่อมันสิขึ้นให้เฮาปีหน้าเนาะจ้ะเนาะ ขูดทางใดไปใส่ อยู่พี่น้อง ดูทางนี้แล้วกัน หนาวอยู่เด้อ มานั่งขูดอยู่นอกบ้านนี่ ก็อยากขูดถิ่มไปจากนี่เลย แต่เห็ดอันนี้มันมีกลิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สาวชมพู่เป็นคนนั่นแพ้กลิ่นนั่นกลิ่นนี่ แล้วสาวชมพู่คันดังจิบๆ ตอนเก็บอะจ้ะ เอาเห็ดก่อนจ้ะ มันหนาว ขามันก็คือขาเห็ดปวกเลยแหมพี่น้อง ลมก็หนาวหนาวจ้ะ ทำเร็วหน่อยหนึ่งเด้อ สาวชมพู่ขูดเร็วหน่อยหนึ่ง สาวชมพู่หนาว ลมเย็น ลมเย็นวีวีพุ้นแม่จ้า ขูดออก ขาวงามเลยจ้ะ เห็นในกลุ่มเก็บเห็ดพาขูดพาเฮ็ดจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ทำไมถึงขูด สาวสีชมพูก็ตอบบ่ได้ว่าเป็นหยังคือขูดออก มันค่อยน่ากินบ่จ้ะ ถ้าให้เดาก็คือขูดตรงข้างนอกมันออกเนาะจ้ะเนาะ ที่มันเป็นแตกๆ จะได้ดูดีน่ากิน ให้เดาก็คือนี่พี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะ เขาเจ้าก็น่าจะขูดออก นี่ มันเป็น นี่ดูชัดๆ มันเป็นอย่างเงี้ยพี่น้อง ก็คงจะให้ขูดตรงเนี้ยมันออก จะได้ดูดีน่ากิน แต่ว่าขูดแล้วมันก็ดูดีอีหลีเด้อพี่น้อง มันก็ขาวงามอีหลีพุ้นนะจ๊ะ ขูดแล้วมันขาวงามดีดีแม่จ้ะ พุ้นนะ ว้าย ขาวงามดีอีหลีจ้ะ ขูดแล้ว ขาวอย่างงามเลย เดี๋ยวสาวชมพู่เฮ็ดให้มันเสร็จเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งตอนเฮ็ดเสร็จเนาะจ้ะเนาะ ขูดเสร็จเรียบร้อยจ้า เนี่ย ขุดพี่น้อง โอ้ย พี่น้องจ๋า ล้างเสร็จแล้วงามงาม เห็ดถั่วแม่เบิ่ง สาวชมพู่ลอกออกเนาะจ้า ลอกออกแล้วก็ล้าง นี่ครั้งแรกในการเก็บเห็ดถั่วของสาวสีชมพูเลยจ้า บ่เคยเก็บมาก่อนเด้อพี่น้อง ได้ล้างแล้ว แล้วก็ก่อนล้างตอนเก็บก็ได้ส่งรูปไปถามเพื่อนแล้ว เพื่อนก็คอนเฟิร์มบอกว่าใช่จ้ะ เพราะว่าสาวชมพู่ก็เห็นในคลิปในหยังบ่อย สาวชมพู่ก็พอสิเบิ่งออกอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่เคยเก็บ แต่ว่าเคยกินอยู่จ้ะ หมู่เคยแกงให้กิน รสชาติมันก็สิคล้ายๆ กับเห็ดปวกผสมกับเห็ดเฟียงบ้านเฮาหั่นแหมจ้ะ รสชาติมันแซ่บอยู่จ้ะ นี่ อุ้ย ขาวงามบ่พี่น้อง ล้างเสร็จแล้ว นี่ล้าง ลอก สาวชมพู่ลอก ลอก ลอกเสร็จแล้วก็มาล้างแหมจ้ะ ยังงามเลยจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ้ะ โอ้ย งามอีหลีจ้ะ
ได้เวลาอันสมควรล่ำลากันแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ที่ให้กำลังใจกันตลอดมา ที่เข้ามารับชม มาติดตาม มากดไลค์ กดแชร์ อยู่นำกันแบบนี้โดนๆ เด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สวัสดีค่ะ